สวัสดีครับ น้องใครเนี่ยโอ้โหมีคน
สวัสดีครับ เราจะมาติดตามเกาะสถานการณ์เกี่ยวกับการประกวดของ จี เอ็น อาร์ ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะ
ใช่ไหมฮะซึ่งงาน จี เอ็น อาร์ สองพันเก้า ครับผมก็เป็นงานประกวดหญิงสาวที่เซ็กซี่ที่สุดในซิดนีย์นะฮะซึ่งปีที่แล้วเนี่ยก็ได้รับความนิยมเนี่ยร่วมพันคนแล้วเรามีแขกรับเชิญเป็นอ้ำพัชรภา
ใช่ด้วยผมว่าตอนนี้เนี่ยนางแบบมาเลย ไปก่อนดีกว่า
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับน้อง
ปอค่ะ
น้องปอ
เลขหนึ่งค่ะ
อ่ะเป็นไงบ้างวันนี้
สนุกดีค่ะ แต่ว่าหูหนาวมาก
หนาวมาก
ส่งกำลังใจมาเชียร์ด้วยนะคะ หมายเลขหนึ่งปอค่ะ
ชื่อหญิงนะคะเบอร์เก้าค่ะ
เป็นไงบ้างเมื่อกี้เมื่อกี้ถ่ายถ่ายแฟชั่นชุดอะไรไป
อ๋อ เมื่อกี้ถ่ายล่าสุดนี้เป็นชุดว่ายน้ำค่ะบิกินี่นะคะช่วยฝากด้วยนะคะ เบอร์เก้าค่ะ ช่วยกันโหวตกันเยอะๆนะคะ แล้วจะขอบคุณมากเลยค่ะ
คุณ
โบนัสค่ะ
น้องโบนัสนะครับโบนัสต้องบอกเบอร์ด้วยสิ ตอนนี้เรามีเบอร์
เบอร์ห้าเบอร์ห้า
สนุกไหม
สนุกค่ะ แต่เก่งๆหน่อยเขาถ่ายครั้งแรก
ครั้งแรก เขาเรียกมาถ่ายแล้ว
เกิดเป็นตากล้องนี่มันก็ดีอย่างเงี้ยนะฮะ ได้ถ่ายรูปคนสวยๆนะฮะ เดี๋ยวผมว่าเราไปถามความรู้สึกกันหน่อยดีกว่าครับ เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้ยังสั่นๆอยู่ไหมฮะ
อ๋อยังเหมือนเดิมครับนางแบบแต่ละคนนี่แบบสุดยอด
สบายแล้วนะ สบายแล้วนะ คือแบบกดไปเลยนะ
ตอนนี้ครับ
มีความสุขนะครับ
มีความสุขมากก็ดูแบบเอาละกันครับสวยมากครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อโบ๊ทครับ
เป็นช่างภาพมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากกรุงเทพครับ
มาจากกรุงเทพถ่ายแฟชั่นเซตนี้เป็นไงบ้างมือสั่นไหม
มือสั่นเลยครับ
คือสั่นที่มือหรือสั่นที่
ตอบยากครับเนี่ย
You're a sexy fuck.
น้อง
โอโซนค่ะ
โอ้โห อยากจะสูดโอโซนสักสามปืดเข้าไปให้ร่างกายอยู่ต่อได้ต้องโอโซนอ้าว จี เอ็น อาร์ เบอร์อะไรจ๊ะ
หกค่ะ
อันนี้เป็นการถ่ายแบบของเราครั้งแรกเลยป่ะครับ
ประมาณนั้นค่ะ
จริงเหรอระดับความตื่นเต้น
ชิว
ชิวๆคาดหวังกับการประกวดครั้งนี้เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ๆต้องติดรางวัลค่ะ
ต้องติดรางวัลโอ้โหพี่พี่ให้ไปละสามสามดาวห้าดาว ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพัชรินค่ะ หลวงป่าชื่อเล่นชื่อแพทนะคะ อายุ ยี่สิบ ปี
โอ้โหยี่สิบปีเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหน้องแพ็คนะครับ ขอไมค์คืนด้วยครับ ไม่ได้ให้ไปฮะ ไม่เป็นไรนะครับ เมื่อกี้ถ่ายแฟชั่นอยู่เป็นไงรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้น ในร่างกายของเราเนี่ยฮะมีส่วนไหนที่คิดว่าเราคิดว่าเซ็กซี่ที่สุดฮะ
ชอบตามากกว่าคือ
ชอบตาคือแบบเวลามองที่แบบเหมือนจะ control คนได้ป่ะ
ใช่ค่ะ
อย่า
แล้วก็ตาดุมาก
อย่าอย่ามองมันนะ
There are many different music styles for party people like trance, hard house.
มานั่งแอบอยู่ตรงนี้นะฮะอ่านหนังสือสบายใจเลยนะครับ แนะนำตัวก่อนเลยดีกว่า
ชื่อน้องพลอยนะคะ
น้องพลอยหมายเลขอะไรครับ
หมายเลขสี่ค่ะ
หมายเลขสี่ในร่างกายของเราเนี่ย มีส่วนไหนที่คิดว่าเราเนี่ย มันเซ็กซี่ที่สุดส่วนไหน
ซี่เหรอ
อืม
พลอยว่าน้องพลอยไม่เซ็กซี่หรอกแต่ว่า
ดูดี
ไม่ใช่ดูดีเขาเรียกว่าเป็นคนมีอัธยาศัยก็เลย
อืมบอกให้เพื่อนๆเชียร์เราหน่อยอ่ะ
ช่วยกันเชียร์น้องพลอยด้วยนะคะ หมายเลขสี่
อืม
ก็อยากได้คะแนนเยอะ
นู่นนู่นเรียกร้องจากคนทางบ้านเขานู่น
ๆ ขอหน่อยนะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับ acting coach คนสวยนะฮะชื่อ
กะทิค่ะ
กะทิแล้วก็อยู่กับสไตลิสต์กระเทย
บ้าไม่ใช่พี่กุ้งตุ๊ด
เป็นกะทิ
แม็กซี่ค่ะ
แม็กซี่นะครับแม็กซี่แล้วก็กะทิตอนนี้มาช่วยงาน ปีแล้วได้เข้าประกวดด้วยไม่ใช่เหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมได้ประสบการณ์จากปีแล้วมาได้มาสอน acting coach เขายังไงบ้าง
น้องค่ะ ก็สอนโพสท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะ acting ยังไง
นางแบบน่ารักค่ะ ทุกคนแบบว่าร่วมมือร่วมใจกันโพสต์นู่นบอกได้อะไรได้ตามภาษากันไป
ก็รู้สึกปีนี้จะคึกคักกว่าปีที่แล้วนิดนึง ปีนี้นี่หนักสนุกแน่นอนค่ะ รับรองสาวๆเราเซ็กซี่กันทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำฝนนะคะ เป็น จี เอ็น อาร์ หมายเลขสามค่ะ
ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าวันนี้มันเหมือนมีอะไรนะพายุเข้ามาใช่ไหม
มีพายุเข้ามา
จี เอ็น อาร์ หมายเลขสามฝนนะคะ เข้าประกวดครั้งแรกหุ่นไม่ดีนะคะ แต่ว่าคิดว่าความเซ็กซี่ไม่อยู่ที่รูปร่างค่ะ
No, she's never gonna tell you if she likes it this way. You know she's never gonna ask you if you feel the same. A fever, ooh, an addiction. Who was it worth it? Did you give your life away?
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อนิมค่ะหมายเลขสิบค่ะ
ตื่นเต้นไหมครับ
ก็ตื่นเต้นค่ะเพราะไม่เคย
ไม่เคยอะไร
ถ่ายอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อะไรแบบนี้ใช่ไหมจะถ่ายกันทำไมใช่ไหม
ก็อันนี้ก็เป็นแบบครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่เคยถ่ายอย่างเงี้ยนะคะไงก็ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยละกัน
Just give me just a little bit. Oh, give me just a little bit. Give me just a little bit. Oh, give me just a little bit. Give me just a little bit. Oh, give me just a little bit.
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์พิธีกรรูปหล่ออารมณ์ดีทั้งสองท่านในวันนี้นะครับ
สัมภาษณ์เราเหรอ ไม่ใช่สิ
อ้าว โอ้โห
สวัสดี
สวัสดีพี่โอนะครับ
พี่โอ
นี่เป็นเจ้าของอาณาจักรนะฮะ
เฮ้ยไม่ถึงขนาดนั้น ปีนี้เนี่ยในแง่ของความพร้อมเนี่ยเราพร้อมกันเป็นพิเศษมากมากขึ้นมากขึ้นความมันในงานเนี่ยก็จะมันกันตั้งแต่ เริ่มงานแขกรับเชิญนี้ก็
บอกได้ไหมครับ special
ก็โอ้โหครับรัดคิวมาเลยครับเป้เสเลยครับเราทำงานนี้ขึ้นมาเนี่ยก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยได้มีส่วนร่วมจริงๆนะครับด้วยบัตรราคาขนาดนี้งานแบบนี้คิดว่าทุกคนควรจะไม่พลาด
ที่ไหนครับ
ก็เป็นที่สเปซเหมือนเดิม วันศุกร์ที่หกครับพฤศจิกายนครับผม
อ๋อเดือนนี้นี่ใครนะฮะที่ได้ยินเสียงนี้แล้วนะฮะเตรียมตัวกันให้ดีครับ จี เอ็น อาร์ สองพันเก้า ครับกับโอบาไปติดตามชมให้ดีครับและสำหรับวันนี้ฮะ
สองคนก็ต้องขอลาไปเลยแล้วกันครับพร้อมกับพี่โอไปด้วยเลยแล้วกัน
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
NatuiTV ไม่มี
<laughs>